ยืนเท้าห่างกันประมาณ สองถึงสาม ฟุตค่ะ เอ่อ ขอให้ท่านเริ่มโดยการเตรียมหงายมือขวาแต่ที่ท่านเองจะเริ่มด้วยทางซ้ายนะคะเพื่อเดี๋ยวเราจะได้เอียงไปทางเดียวกันนะคะมือซ้ายของท่านอยู่ที่โคนขาส่วนมือขวาของท่านเตรียมหงายเลยนะคะ หายใจเข้าแขนแนบหูเหยียดตรงนะคะ ออกโน้มตัวไปทางข้างนะคะไม่ต้องโยสะโพกนะคะต้องการให้เนี่ยตึงเต็มที่ตรงนี้นะคะ เข้ากลับมาตรง ออกคว่ำมือลดลง อีกข้างหนึ่งนะคะเข้า แขนแนบหูเหยียดตรงค่ะ ออก รู้สึกตึงที่ด้านข้างนะคะ เข้ากลับมาตรงรู้สึกถึงความคลายตัว ออกคว่ำมือลดลง เข้า ออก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  ทำไมถึงต้องทำช้าๆ นะคะโยคะเนี่ยค่ะเขาให้ความสำคัญกับอวัยวะภายในมากเลยนะคะ เนี่ยเราเอียงไปนะคะเนี่ยส่วนตับเขาก็ได้รับการบริหารส่วนม้ามอะไรต่างๆเนี่ยค่ะมันมีการบีบตัวการคลายตัวนะคะนั้นเราถึงต้องทำช้าๆนะคะการที่เขาจะส่งฮอร์โมนไปเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยให้เขามีการบีบตัวเสร็จแล้วก็เขาคลายตัวนะคะนั้นท่านอย่ารู้สึกอุ๊ยรำคาญจังทำไมทำช้าทำไมไม่ทำเร็วๆเนี่ยก็มีเหตุผลของเขาอยู่นะคะ ต่อไปค่ะหายใจเข้ากางแขนขึ้นเสมอไหล่ หายใจออกค่ะมือขวาไปหาเท้าซ้ายส่วนมือซ้ายชี้ฟ้าตามองปลายมือซ้ายท่านที่มือไม่ถึงเท้าตรงไหนก็ได้ที่ถึงนะคะหน้าแข้งหัวเข่าก็ได้นะคะ เข้าขึ้นตายังอยู่ที่ปลายมือซ้ายนะคะ ออกมือซ้ายไปหาเท้าขวาแขนขวาชี้ฟ้าตามองปลายมือขวา เข้าขึ้น ออก เข้า ออก เข้า ออกยืนตรงลดแขนค่ะ ถ้าเหล่านี้ใครจะทำสักกี่รอบท่านก็ดูความเหมาะสมแล้วกันนะคะแต่เทียนเองนำได้ไปให้สองแต่จริงๆหกรอบหรือจะแล้วแต่ดูดูแล้วกันนะคะว่าเรา เอ่อเหมาะจะทำสักกี่รอบเพราะแต่ละท่านเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวสำหรับทุกคนนะขอให้แต่ละคนดูกำลังของตัวเองนะคะ ต่อไปจะเป็นท่าสุริยะนมัสการหรือท่าไหว้พระอาทิตย์ท่านี้นะคะเป็นท่าที่ ส่งเสริมเรื่องการฝึกสติได้ดีมากทั้งดีกับร่างกายด้วยมันเป็นหลายๆท่าที่ต่อเนื่องกันไปนะคะแล้วก็มีเรื่องของลมหายใจเข้ามากำกับนะคะถ้าเราทำแบบใจลอยเนี่ยเราจะทำไม่ได้เลยนั่นจะดีมากกับการส่งเสริมการปฏิบัติธรรมเรื่องของการฝึกสตินะคะ เอ่อ เริ่มต้น นะคะ เราจะยืนตรงเท้าชิดกันนะคะ ทุกส่วนของร่างกายตรงอย่างผ่อนคลาย หายใจเข้าพนมสูงนะคะ แขนแนบหูและพนมสูงหายใจออกลดลงมาแล้วก็ยื่นออกไป หายใจเข้าแขนแนบหูแล้วแหงน เอ่อ การแหงนไปข้างหลังเนี่ยค่ะขอให้แหงนเฉพาะส่วนบนนะคะส่วนข้างล่างเนี่ยตรงไว้นะคะและก่อนจะแหงนนะคะอย่าลืมแขนแนบหู การที่แขนแนบหูเนี่ยก็ช่วยให้เราโน้มไปในจังหวะที่ปลอดภัยกับคอนะคะถ้าเราไม่มีแขนล็อกไว้เนี่ยเราอาจจะปล่อยลงไปดูเป็นตัวอ่อนอาจจะดูสวยนะคะแต่ว่าเวลาที่เราจะกลับมาเนี่ย หลังเนี่ยมันจะต้องใช้แรงงัดมาสูงมากแล้วมันก็อาจจะทำให้เราปวดหลังหรือปวดคอได้เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะขอให้แขนเนี่ยแนบหูไว้ล็อกเอาไว้ให้เขาโน้มไปในจังหวะที่ปลอดภัยกับคอและหลังนะคะ เมื่อกี้นะคะหายใจเข้านะคะออกแล้วก็เข้า ออกพับลำตัวลงมาลงมาลักษณะพับลำตัวนะคะเมื่อกี้เนี่ยเราขึ้นไปเนี่ยเรายืดส่วนนี้เต็มที่แล้วตอนลงเนี่ยค่ะ เราต้องการยืดส่วนหลังกับสะโพกเหมือนกับเราพยายามยื่นสะโพกไปข้างหลังนะคะแต่แขนก็พยายามพุ่งไปข้างหน้า นะคะเพื่อหลังเขาจะได้ยืดเต็มที่ลงมาในลักษณะพับลำตัวให้หลังตรงไว้นะคะ เมื่อ ลำตัวขนานกับพื้นจึงค่อยๆก้มศีรษะลงห้อยมือลงนะคะ วางมือไปกับพื้นนะคะนิ้วมือนิ้วเท้าเสมอกัน บางท่าน ถ้าไม่งอเข่ามือไม่ถึงพื้นท่านงอเข่าได้เลยนะคะเพราะท่านี้จำเป็นต้องให้มือถึงพื้นนะคะ ออ อก ท่านที่เป็นเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงท่านไม่ควรห้อยศีรษะก็ลงมาแบบเชิดเชิดศีรษะเข้าไว้แต่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องความดันท่านห้อยศีรษะเลยนะคะเลือดจะได้ไปเลี้ยงสมองได้ดีนะคะ ออก ค่ะออกเต็มที่แล้วก็ยื่นขาขวาไปข้างหลังให้สุด ช่วงที่ออกเต็มที่แล้วก็ช่วงที่มันหยุดลมหายใจอยู่นะคะก็เตะเท้าขวาไปข้างหลังให้สุดนะคะ ส่วนเท้าเนี่ยค่ะ ท่านอาจจะ ตั้งปลายเท้าไว้อย่างนี้ก็ได้หรืออาจจะหลังเท้าราบไปกับพื้นก็ได้ขอให้ท่านสังเกตแล้วกันอันไหนที่เราสบายกว่ากันก็เอาอย่างนั้นนะคะ ส่วนขาซ้ายที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ พยายามให้มันเอียงหรือโยน้อยที่สุดนะคะคือถ้าเราอย่างนี้ มันก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าทำไปบ่อยๆนะคะสังเกตดูนะหัวเข่ามันจะได้รับการเสียดสีหนักเกินไปนะคะทำนานๆมันจะไม่ดีกับหัวเข่าเพราะนั้นการที่หัวเข่าเนี่ยค่ะเอียงให้น้อยที่สุดจะปลอดภัยกว่านะคะ เอานะคะเมื่อกี้ลงมาหายใจออกแล้วก็ยื่นเท้าขวาไปข้างหลังให้สุดนะคะ หายใจเข้าตอนนี้เลยนะคะหายใจเข้าส่วนเข้าเนี่ยค่ะพยายามยืดนะคะยืดไหล่ขึ้น นะคะส่วนสะโพกก็พยายามกดลงนะคะหายใจเข้าบางคนถนัดแบบนี้ก็แบบนี้ได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกยื่นเท้าซ้ายไปคู่เท้าขวาตัวตรงแขนตรงวางเข่า นะคะลดหน้าอกหน้าผากลงแตะพื้น ค่อยๆคลายตัวนอนราบค่อยๆแหงนขึ้นหายใจเข้าข้อศอกขอให้แนบลำตัวไว้ตลอดอย่าให้ข้อศอกกลางนะคะ ขึ้นมาตอนขึ้นมาเนี่ยค่ะคือให้ลำตัวเนี่ยเขายกตัวเองเขาขึ้นมาก่อนแล้วค่อยใช้แขนช่วยทีหลังนะคะ เนี่ยขึ้นมาก่อน หายใจเข้า แขนแนบลำตัวไว้นะคะหายใจออกตั้งปลายเท้าขึ้นมาโก่งลำตัวดันตะโพกไปข้างหลังศีรษะอยู่ในแนวแขน วางเข่าซ้ายพร้อมหายใจเข้า หายใจออกเท้าขวามาอยู่ระหว่างมือถอยซ้ายไปนิดนึงนะคะเพื่อช่วยให้เขาเอียงน้อยที่สุดนะคะแล้วก็เงยขึ้นหายใจเข้าก็เช่นเดียวกันยืดส่วนนี้แล้วก็กดส่วนสะโพกลงนะคะหายใจเข้า หายใจออกซ้ายกลับมาคู่ขวายกสะโพกศีรษะห้อย แขนแนบหูยืดลำตัวขึ้นหายใจเข้า ยืดแงน ออกยืนตรงลดแขน นะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปด้วยกันนะคะ เอ่อแรกๆเนี่ยท่านไม่ต้องกังวลกับเรื่องลมหายใจมากนักนะคะช่วงที่ท่านี่เรายังงงๆอยู่ค่ะปล่อยลมหายใจไปตามธรรมชาติเลยนะคะแล้วอีกหน่อยพอเราคล่องท่าดีแล้วมันจะเป็นไปเองคนเราขึ้นมามันก็หายใจเข้าลงก็หายใจออกนะคะ เอานะคะรอบที่หนึ่ง เข้าพนมสูง ออก เข้าแขนแนบหูยืดแหงน ออกพับลำตัวลงมา วางมือยื่นเท้าขวาไปข้างหลังให้สุดวางเข่าขวาลงเงยขึ้นหายใจเข้า หายใจออกซ้ายไปคู่ขวาตัวตรงแขนตรงวางเข่าพร้อมหายใจเข้า หน้าอกหน้าผากแตะพื้นพร้อมหายใจออก คลายตัวนอนราบแหงนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกตั้งปลายเท้าขึ้นมาโก่งลำตัวดันตะโพกไปข้างหลังศีรษะอยู่ในแนวแขน วางเข่าซ้ายหายใจเข้า หายใจออกเท้าขวามาอยู่ระหว่างมือถอยซ้ายไปนิดนึงเงยขึ้นหายใจเข้า หายใจออกซ้ายกลับมาคู่ขวายกสะโพกศีรษะห้อย แขนแนบหูยืดลำตัวขึ้นหายใจเข้า ยืด ออกยืนตรงลดแขน เดี๋ยวรอบที่สองจะเอาขาซ้ายไปก่อนนะคะ เข้า ออก เข้า ออกพับลำตัว วางมือยื่นขาซ้ายไปข้างหลังให้สุดวางเข่าซ้ายลงเงยขึ้นหายใจเข้า หายใจออกขวาไปคู่ซ้ายตัวตรงแขนตรงวางเข่าหน้าอกหน้าผากแตะพื้น นอนราบค่อยๆแหงนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกตั้งปลายเท้าขึ้นมาโก่งลำตัวดันตะโพกไปข้างหลังศีรษะอยู่ในแนวแขน วางเข่าขวา เท้าซ้ายมาอยู่ระหว่างมือถอยขวาไปนิดนึงเงยขึ้นหายใจเข้า หายใจออกขวากลับมาคู่ซ้ายยกสะโพกศีรษะห้อย แขนแนบหูยืดลำตัวขึ้นหายใจเข้า ยืด ออกยืนตรงลดแขน รอบที่สามนะคะ เข้า ออก เข้า ออกพับลำตัวลงมา วางมือ ยื่นขาขวาไปข้างหลังให้สุด วางเข่าขวาลง เงยขึ้นหายใจเข้า หายใจออกซ้ายไปคู่ขวาตัวตรงแขนตรงวางเข่าพร้อมหายใจเข้าหน้าอกหน้าผากแตะพื้นหายใจออก นอนราบแหงนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกตั้งปลายเท้าขึ้นมาโก่งลำตัวดันตะโพกไปข้างหลังศีรษะอยู่ในแนวแขน วางเข่าซ้ายหายใจเข้า หายใจออกเท้าขวามาอยู่ระหว่างมือถอยซ้ายไปนิดนึงเงยขึ้นหายใจเข้า หายใจออกซ้ายกลับมาคู่ขวายกสะโพกศีรษะห้อย แขนแนบหูยืดลำตัวขึ้นหายใจเข้า ออกยืนตรงลดแขน ระหว่างพัก รู้ลมหายใจไปด้วยนะคะหากำไรไปด้วยในตัว อีกรอบเดียวค่ะ เข้า ออก เข้า ออกพับลำตัว วางมือยื่นขาซ้ายไปข้างหลังให้สุดวางเข่าซ้ายลงเงยขึ้นหายใจเข้า หายใจออกขวาไปคู่ซ้ายตัวตรงแขนตรงวางเข่าหน้าอกหน้าผากแตะพื้น นอนราบค่อยๆแหงนขึ้นหายใจเข้ายื่นปลายเท้า หายใจออกตั้งปลายเท้าขึ้นมาโก่งลำตัวดันตะโพกไปข้างหลังศีรษะอยู่ในแนวแขน วางเข่าขวา เท้าซ้ายมาอยู่ระหว่างมือถอยขวาไปนิดนึงเงยขึ้นหายใจเข้า หายใจออกขวากลับมาคู่ซ้ายยกสะโพกศีรษะห้อย แขนแนบหูยืดลำตัวขึ้นหายใจเข้า ยืดแหงน ออกยืนตรงลดแขน คิดว่าจะนำให้ท่านคงสี่รอบนะคะ สุริยะนมัสการเนี่ยค่ะคือปกติเนี่ยเขาจะทำกันสิบสองรอบ แต่เราก็ค่อยๆเพิ่มนะคะทีละสองรอบสามรอบก็แล้วแต่ดูกำลังเรานะคะค่อยๆเพิ่มทีละนิดอย่าไปหักโหมนะคะ